น้องพีร์ น้องธีร์ ตั้งชื่อให้น้องสาวเอง 23 ตุลาคม 2022 เปิดชื่อเล่นน้องสาวฝาแฝดที่พี่ชายแฝดทั้งสองคนตั้งให้ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นสำหรับครอบครัวของหนุ่มบีมกวี และภรรยาคนสวยอย่างออยอติพร ที่ตั้งแต่ทั้งคู่มีลูกชายฝาแฝดสุดน่ารักอย่างน้องธีร์และน้องพี ก็ดูเหมือนว่าพ่อบีมนั้นจะออกอาการหลงลูกชายหนักมากๆเลยทีเดียว ซึ่งหนุ่มบีมนั้นก็มักจะออกมาอัปเดตพัฒนาการของลูกชายให้พี่ๆแฟนคลับได้ชมกันอย่างต่อเนื่อง และยังเปิดช่อง YouTube ของครอบครัวให้ทุกคนได้ชมกันอย่างเต็มอิ่มตั้งแต่แรกคลอด และตอนนี้กลายเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกสี่ไปเรียบร้อยแล้วสำหรับคู่รักคนดังอย่างนักร้องนักแสดงหนุ่มบีมกวีตันจรารักษ์หรือบีม D2B และออยอติพรภรรยา เพราะล่าสุดออยคลอดลูกสาวฝาแฝดเรียบร้อยแล้ว เมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 2565 ณ โรงพยาบาลสมิติเวช โดยคุณแม่ออยยังบอกว่าชื่อยังไม่เคาะแต่รอคิดดีๆก่อน ซึ่งวันนี้เราจะพาย้อนกลับไปฟังที่น้องทีน้องพีตั้งชื่อให้น้องกันค่ะ ซึ่งชื่อแรกตั้งแอนนาโม ส่วนอีกคนกอริลลา ชาวเน็ตแซว คนที่เกิดที่หลังสงสารน้องเลย ตอนนี้คุณปู่คุณย่าหลงหลานมากๆ น่ารักทั้งคู่จริงๆค่ะ